ให้ก่อน
ทำไม่เป็นนะคะ
ครับเขียนเลยครับ
อันนี้เนาะ นี่น้องเขียนให้หกกลับอย่างนี้
อ๋อเขียนเขียนแบบเขาเขียนเลย
นี่ประมาณนี้
อ๋อ
จานนี้เนาะ นี่ เลขหกกลับแล้วก็จะมีศูนย์แปด อันนี้คือทำเป็นมาเนาะไหมเนาะ อย่างเงี้ยมันเหมือนสามเหมือนห้าน่ะ
ครับ
นี่
อ๋อ
จ้ะประมาณนี้เนาะมันเหมือนสามสามด้วยแล้วก็
ครับอ่ะ อ่ะหมุนมาแล้วครับผม
เหมือนห้า
ดูได้ดูได้ทั้งสองอย่าง ห้าห้าด้วยก็ได้นะคะ นี่ มันดูได้สองอย่างอะ
ครับ
แต่มันออกลาวนอยไปแล้ว
หมุนหมุนมาหน่อย
เอาหมุนเดี๋ยวเขียนวัน
เขียน
วัน
หมุนหมุน
เขียนตรงหัวให้หน่อยน้องแอนฟิว
ที่กันเนาะ ตรง อ๋อน้องแอนฟิล
สิบสี่งวดมาแล้วนี่คืองวดที่สิบห้าเนาะ
จ้ะ
สำหรับน้องแอนฟิล
จ้ะงวดที่สิบห้า
เด็กมีเซนส์
สิบห้าถูกมาแล้วสิบสี่งวด หนึ่งโทโค นี่นะคะ
อ่า
โอเค ตามนี้เลยเนาะ
จ้ะตามนี้เลยค่ะ
ที่น้องเขียน
ค่ะ
เลขหกกลับลงมาแบบนั้น
เป็นจ้ะ
จะเป็นยังไงล่ะฮะ
เป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้
หกก็ได้เก้าก็ได้เนาะ
หกกลับหัวเนาะหกกลับหัว คือ
หกกลับ
ก็น้องเขาเขียนให้แบบนี้เนาะ
เขาเขียนแบบนี้
ก็จะ จ้ะเขาเขียนให้อย่างเงี้ย
หกกลับเนาะ
อืม
จ้ะหกกลับ
ตามนี้เลยเนาะ
ค่ะ
นะครับ
อย่าลืมว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันค่ะให้ให้ปิ้นหัวขึ้นลงพร้อม
เอาให้ เอฟ ซี ไป จับเอาเองเนาะ
จ้ะจับเอาเองนะคะ
เก้าหนึ่งเก้าสองหกสองไปสี่ก็ได้เนาะหกหนึ่ง
จ้ะ จ้ะแล้วแต่ค่ะจับเอา
ส่วนสี่ตัวก็เอาง่ายๆเลย
ค่ะ
ศูนย์แปดสาม
ค่ะ
แปดสามสาม
ค่ะ
ตามนี้แค่นี้เลย
จ้ะ
ไม่ต้องเยอะตัวเนาะ
มีห้าด้วยเพราะว่ามันเหมือนห้า
อ๋อเลขสามเหมือนเลขห้า
ค่ะ
ก็เลยจับเป็นศูนย์แปดห้าห้าด้วย
ค่ะหรือว่าศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
ค่ะ
โอเคครับผม
ออกลาวออกนอยไปแล้ว
ออกเราออกหน่อยไปแล้ว รอลุ้น
ไทยรัฐบาลไทย
รัฐบาล เอา
โอเคครับผมอ่ะสำหรับ
โอเคสำหรับตัวเลข
แนวทาง น้องแอนฟิลนะครับผมทุกคนทุกท่านลองตามดูเด้อ
ค่ะ
นะครับเข้ามาแล้วสิบสี่งวดงวดวันที่หนึ่งธันวา หกหกเป็นงวดที่สิบห้านะครับลองตามดู
ค่ะ ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะผิดถูกอย่าด่าน้องกันแล้วกัน
อืมอ่ะ
น้องให้เป็นแนวทางเนาะ
มานีมีช่องทางไหนครับที่ติดต่อให้ เอฟ ซี
อ่าแอดมินก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะคะมณี Channel แล้วก็ทางเพจมณี Channel ด้วยเด้อนะคะ
ครับผม
ค่ะอย่าลืมติดตามได้สองช่องทางค่ะ
ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับผมมานี Channel นะครับ
ค่ะ
มี Channel
ครับผมขอบคุณมากครับผม
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ผมสวัสดีครับ